วัสดีครับ วันนี้เราได้ลูกศิษย์หนึ่งคนแล้วนะฮะ
เสียง
วันนี้เราจะมาสอนพ่อเอกทำปกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ทำปก YouTube เพจแล้วก็
ปกปกติก็ทำเป็นอยู่แต่ว่าเขียนตัวหนังสือนะบ่ได้เฮ็ดแบบ
พ่อพ่อเอกใช่ไอโปรแกรมไหนไอแอปไหน ที่ทำอยู่
ก็แอปตัวนี้แหละครับ แต่ว่า
อ๋อ แต่ว่าไม่ได้มีลูกเล่น
ไม่ได้ลูกเล่นเขียนเขียนแค่ข้อความ
อ่า อ่า อันนี้เราจะใส่ลูกเล่นนะครับ อ่าเรามาดูกัน เราจะทำสวยๆเลยนะครับ อันนี้เราจะเขียนว่า อะไร
เขียนว่าจัง ลองลองดูก่อนเนาะ
เอาเอาเอาทีละข้อความนะ ถ้าเป็นเทคนิคผมนะ เอาเขียนว่า อุ๋งอิงคำแรกอุ๋งอิงก่อน อันนี้ อันนี้ อันนี้คือจะให้เป็นเทคนิคนะ ไม่ได้สั่งให้ไทยเขียนตามนะเอาแค่นี้ก่อนปึ๊บถ้าเป็นสไตล์ผมนะ ผมก็เนี่ยผมจะ
ตัวนี้เนาะ
อ่า เลือกสี คือสีตรงนี้มันจะดูสีมันหม่นใช่ไหมถ้าเราต้องการสีชมพูเราก็ไปกดเข้าตรงนั้นแหละครับ
อันนี้ดีกว่า
อ่า แล้วไปเลือกสีชมพูสมมุติ เลือกสีอะไรก็ได้ที่เราชอบ
อ๋อชมพู
อ่า
อู้สตาร์ทรถเลยลุง
ชมพูอันนี้จะอ่อนเนาะ ถ้าขึ้นมาตรงนี้มันจะเข้ม
รถคันดำอ่ะ
แล้วแต่เราจะชอบ เนาะ
ใส่ขอบเนาะ
อ่า ใส่ขอบ อ่า ขอบแล้วก็จะเอาหนาเอาเล็กอะไรบ้าง โอเค
อ่า
อ่า แล้วก็กดตกลง ถูกต้องปุ๊บ แล้วก็
เจ๊กับพ่อเอก
รัก บอกรัก อ่ะเขียนว่าบอกรักอีกอันหนึ่ง
เอกกุญแจรถคันดำเด้
บอกรักแม่หน่อย บอกรักเขียนว่าบอกรัก
เอก แจรถคันดำอยู่ไส
กุญแจคันบอกรัก
ปกติก็สิเอาแต่ข้อความธรรมดานะ
อ่าแค่นั้น ใช่ครับ อันนี้เป็น อันนี้ประมาณว่าให้มันแบบมีมิติอะ แล้วค่อยบอกรักก็ใช้ ป้ายไม้ก็ได้ อันที่สองก็ได้ครับ มันจะอันที่สองนะครับ มันจะได้มีความแตกต่างกันของตัวอักษร
อืม
อ่า บอกรักแล้วก็จะใช้บอกเป็นสีอะไรเราก็เลือกเอาเลย
ลองสีเลย
สีอะไรก็ได้อ่า
สีแดง ใส่ขอบกัน
อ่า โอเคก่อน ตกลงแล้วก็แม่หน่อย
เพิ่มใหม่นะ
อืม
ใช่ครับ
อืมมันเกี่ยวอะไรกับแม่หน่อย
อ๋อ เป็นเราทดลองทำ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 ปก
พระเอกบอกรักแม่หน่อย
ใช่พ่อเอกบอกรักแม่หน่อย แม่หน่อย เราก็ใช้ อาจจะใช้อันไหนก็ได้แล้วแต่เราอาจจะใช้ฟอนต์เดียวกับอุ๋งอิงก็ได้อ่า
นะ
เป็นสีอะไรเลือกเอาเลยครับ
เดี๋ยว
สีนี้แล้วแล้วแต่เราชอบเลย
เอาสีนี้นะ
อ่า
ใส่ขอบ
ครับผม อ่าเอาแล้วเรามาจัดองค์ประกอบเนาะอ่ะ
กดตัวนี้ก่อนนะ
กดถูกใช่ครับ กดถูกแล้วมาจัดองค์ประกอบองค์ประกอบแล้วนี่ผมทำให้ดูก่อนเนาะ ผมจะจัดถ้าผมจะจัดอย่างเงี้ย อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็บอกรัก บอกรักเนี่ย แต่มันตรงนะ
ตัวนี้ผมผมทำเป็นอยู่แต่ว่า
อ่า
ลูกเล่นอื่นทำให้เป็นใส่ใส่ข้อความเป็น
ใช่เนี่ย ใช่เนี่ยให้มันมีให้มันมันมีมิติอ่ะให้มันมีมิตินะลองจัดดูอ่ะถ้าผมจะจัดผมจะจัดอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่รูปหัวใจ
ใส่
แต่ว่าถ้าเราถ้าเราไม่สะดวกเราก็คือสามารถเขียนเป็นอย่างเดียวก็ได้แต่อันเนี้ยมันจะได้มิติ
สมมติว่าใส่หัวใจนะ
อ่าน่าใช่ครับ
อืม
อ่าเนี่ยมันจะมีลูกเล่นเหมือนกันอ่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนลดลงก่อน
อ่า
เอา
กดถูกก่อนครับ กดถูกเลย อ๋อนี่อันนี้มันมันปรับสีให้เราต้องกดกากบาทตรงนี้ อ่ากดนั่นแหละครับนั่นแหละ นี่คือลูกเล่น
อ๋อ
อืมอ่ะรูปมันอาจจะมืดใช่ไหมครับ กดรูปวงกลมสามรูป มันก็จะบอกว่าเราจะเราจะใช้เอฟเฟกต์ตรงไหนได้บ้าง ลองดูว่าจะใช้แบบไหน หรือ หรือถ้าเราจะปรับแสงสว่างเรากดตรงเนี้ย
ใช่ใช่ไหม
อ่า ดูความความสว่างดูอะไรลองปรับไปเล่นๆก็ได้อะสว่างแล้วก็ปรับ ไม่งงเนาะ
อ๋ออ๋อเอาละ
ลองทุกอันอ่ะ ลองดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืม
นี่
แม่เอกไม่งงแต่แม่หน่อยงง
<laughs>
สมมุติว่าได้ก็กด
อ่า ก็กดโอเค
ถูกนะ
อ่า ถ้าเราจะเอารูปอะไรมาซ้อนอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถมาใส่ได้ แล้วก็จัด จัดไม่งง
อืม
อ่าสมมติว่าอันนี้มันอยู่ สมมุติว่าอันนี้มันอยู่หน้าตรงนี้เนาะ อันเนี้ยมันอยู่มันอยู่ข้างหลังใช่ป่ะ มันมันบังใช่ป่ะ เราต้องกดนี้ให้มันอยู่ข้างหน้า แล้วค่อยจัดองค์ประกอบ
อ๋อ สมมุติว่าให้ตัวนี้ขึ้นมาข้างบน
อ่า แล้วก็แตะมัน อ่า
อ๋อ
แล้วดูพวกกรอบ
อืม
ดูพวกกรอบที่ผมบอกว่ากรอบที่เป็นลูกเล่นลูกกรอบ
กรอบตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เลื่อนไป กรอบพวกนี้มันก็ใช้ได้แหละแต่มันดูตลกไง แต่ที่เขาจะใช้กันก็คือจะใช้ตัวนี้
ว้าว
อ่า มันจะดูแบบมีมิมันแล้วแต่อะ แล้วแต่คลิปเราว่ามันจะแบบยังไงอะ ต้องมีสีขาวสีดำอ่า
อ๋อ ตัวนี้มันไม่มีสีใช่ไหม
ไม่มีสีครับ มีสีขาวกับสีดำ
อ๋อ อ่าโอเค
ประมาณนั่นแหละ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย ปรับได้ปรับได้ ได้ไหม ลองปรับดูนะ ปรับได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้อะ
อืม
อืม
ถูก
ถูก
แสดงสมมุติว่าเสร็จก็ถูกนะ
ถูกใช่ครับ
บันทึกนะ
บันทึก สมมุติว่าเอ้ย เราเขียนผิดนะ เราเขียนผิดเราก็กลับไป เราแก้แก้ให้มันดูดี ผมมองว่าทำเราทำอย่างเงี้ย อันนี้เราสามารถปรับขยายรูปได้นะ
อ๋อ
เนาะ แล้วก็ปรับเนี่ย จัดให้มันดูดีอะ
อืม
ทำจริงๆไม่ถึงหนึ่งนาที <laughs> แต่ปัญหาคือว่าไอ้หนึ่งนาทีทำไม่มีปัญหาหรอก คิดนี่เลยว่าจะเอาปกอันไหนดี ใช้เวลานาน
ส่วนมากไม่ค่อยทำปกทำ
อืม
ทำแต่ข้อความเฉย
แต่พ่อเอกสังเกตว่าถ้าทำปกนี่จะจะดี คนจะดีเยอะ จะดูดี
ๆส่วนมากทำเป็นเขียนข้อความธรรมดาแล้วไม่มีลูกเล่น
อืม
เขียนข้อความธรรมดา
อืม อันนี้ก็ลองดูครับ
บางบางอันไม่ได้เขียนข้อความเป็นรูปธรรมดา <laughs> เขียนแต่
<laughs> เขียนแต่ข้อความ
ข้างล่าง เขียนแต่
แล้วก็ต้องลงวันที่ด้วยนะ
คนเบิ่งกันใส่
เออ
แต่บ่ใส่
เอกลักษณ์พ่อเอกคือลงวันที่
หาบ่ใส่ปกคนเบิ่ง
ส่วนมากลงวันที่ครับ
เออ เพราะว่าเป็นความทรงจำไว้ว่าวันที่เท่าไหร่ แต่มีข้อดีของมันครับวันที่ครับ
เริ่มรู้แล้ว
ลองดูอีกก็ได้ครับเนี่ย สนุกหนานกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับ
ปกติผมก็ทำอยู่แต่ว่าผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์หลาย
อ๋อ
ทำแบบเป็นข้อความธรรมดานะ
ครับ
มีรูปแล้วก็เขียนข้อความธรรมดา
อืม
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
บ่ได้แต่งภาพ
ธรรมชาติสุดๆบ่ปรุงแต่ง
ธรรมชาติ
แต่มันมีลูกเล่นเยอะกว่านั้นจริงนะ
บ่ได้ใส่รูปหัวใจ
ลูกเล่นเยอะกว่านั้นอีก แต่ว่าผมพยายามบอกคนให้เอาแบบพื้นฐานพื้นฐานก่อน เอาให้ชินก่อน
แอปอะไร
Line Camera
ไม่เคยเล่นเยอะกว่านั้นเลย
Line Camera จริงๆมันมีโปรแกรมที่เสียตังค์อ่ะ ที่มันสามารถเอาออกมาทั้งตัวคนมันเป็นตัวคนได้
แม่น โปรแกรมที่เสียตังค์มันสิ
อ๋อเอาแบบเป็น
ลูกเล่นหลายกว่า
ใช่
เอาเป็นตัวคนได้ผมเคยเละทำอยู่
อันใส่นี่ก็ได้โปรแกรมที่เห็นอันตัวคนอัน
เออ อืม
พี่การได้ปะ
ใช่ แต่ว่านี่ไม่ค่อยถนัดไงก็ใช้แบบง่ายๆอ่ะ
ฮะ
อันอันที่คอยบอกเจ้ายังบอกอันที่ตัดเป็นรูปตัวคน
InShot ก็เคยทำอยู่
ใช่ใช่ InShot เคยทำมันมันมันแล้วแต่คนถนัด
นั่นแหละ
แต่ที่น่าสนใจคือตัวหนังสือกับรูปแค่นั้นแหละ ที่น่าสนใจ
ส่วนมากก็ถ่ายธรรมดาไม่มีหน้าปกแล้วก็เลือกเอารูปแล้วก็พิมพ์ข้อความใส่เลย
เออ เออ เออ
<laughs> ลงเลยเน้นแบบรวดเร็วแบบทันเหตุการณ์
รวดเร็วทันใจเออ
เหมือนถ่ายทอดสดใช่
คือ
คน
คลิป
คนกับฟ้าวเขามาเบิ่งหมดที่นี่
คลิปถ่ายตอนนี้คือลงตอนนี้เลย
คือคลิปลำเพลิน Official เนี่ยคือถ่ายปุ๊บลงปั๊บ
ถ้าเป็นคลิปดองสมมติว่าถ่ายตอนเย็นอย่างเงี้ยมันไปถึงวันใหม่เนี่ยไม่ลง
ไม่มี
<laughs> ไม่ได้ลงเลย
ไม่มีคนดู ไม่ค่อยมีคนดู
ก็มีดูอยู่แต่ว่า
อืม
มันไม่ค่อยได้ลงแบบนั้นนะไม่ไม่ถนัด
อ่าใช่ใช่
เอาแบบแบบทันเหตุการณ์เลย
อืม แต่เนี้ยมันทำแป๊บเดียวปกอะแป๊บเดียวจริงแป๊บเดียว
แล้วก็ค่อยใส่ปก
อืมนะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆครับ ตอนนี้พ่อเอกก็ยังไม่ได้นอนเลย <laughs> วันนี้งานห่างจากบ้านสี่สิบกิโลใกล้ๆใกล้ๆแล้วพรุ่งนี้ล่ะไกลไหม
ครับบ่ใกล้หรอกครับ บ่ใกล้อยู่ในเขตนี่บ่ใกล้หรอก
อืม อันนี้เป็นจุดกึ่งกลาง ตัวเมือง
งานมื้อนี้มันอยู่ใกล้กับงานมื้อมื้อมื้อก่อนๆนะครับที่อยู่
อืม อืม
บ่ไกลกันเลยแหละอยู่ใกล้ๆกันเลย
อืม
หมู่บ้านใกล้ๆกัน
โอเคครับ คืนนี้แค่นี้นะครับแอดมินเต๋ากำลังเคร่งเครียดอยู่นะครับ ว่าจะถ่ายคลิปอะไรดีอีกนะแอดมินเต๋า
ตอน ได้ได้เยอะแล้ว
อ๋อได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
วันนี้ เหลือแต่ไปนอนนี่แหละยังไม่ได้นอน
เอารีบไปนอนเลยเดี๋ยวบอสมาจะได้ทำงานต่อแล้วจ้ะโอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ